แล้วก็บังเอิญว่าเสียงของท่านทักษิณชินวัตรของพี่น้องก็เข้ามาในสายแล้ว สวัสดีครับท่านนายกครับ สวัสดีครับท่านนายกครับ
สวัสดีครับท่านนายกครับ
ได้ครับ
ปรับ
ครับ
เสียงกันได้หรือยังครับ
ครับสวัสดีครับท่านวีระครับ
ครับผม
สวัสดีครับท่านนายกครับ
สวัสดีครับ
ท่านนี้
ผมก็ดู People Channel อยู่นะเห็นท่านวีระหมอสงฆ์ท่านสสไพจิตร
เอา
เห็นอยู่
ครับผม
ประชาชน
เห็นพี่น้องชาว สกลนครกำลังโบกมือกันใหญ่นี่ท่านวีระก็โบก แต่นครพนมโทษทีครับโทษทีแหมมัน
สกลมาด้วยครับ
ท่านนครสกลนครมุกดาหาร
เอา ขอบคุณมากบอกว่ามีป้ายเรารักทักษิณ
50,000 ครับ
ท่านครับ
มีเสื้อแดง
คือมี
บ้านหลางอำเภอนครพนม มันจังหวัดนี่เหรอจังหวัดนครพนมนี่จอโอเค
มุกดาหารมานะครับมุกดาหารมาสกลนครมา
ครับ
และ
โอ้มากันหลาย
ที่ท่านทักเนี่ยถูกต้องแล้วครับ
ครับ
อุดรมาอุดรมา
อุดรมา
อ๋อมีเสื้อแดงคาดพนม2009นะครับ ครับก็สวัสดีครับพี่น้องชาวนครพนมสกลนครและมุกดาหารครับ
ครับผมต่อไปนี้ผม
โอ้ยพูดไม่ออกเลยเห็นพี่น้องเยอะแยะไปหมดแดงเต็มไปหมด
ก็แดงทั้งแผ่นดินนะครับทำไงได้ล่ะครับ
ท่าน คุณวีระบอกจะให้แดงทั้งแผ่นดินเลยหรือเปล่าเนี่ย
แน่นอนครับแดงทั้งแผ่นดินแล้วครับแดงแน่นอนทั้งแผ่นดินแน่
พี่น้องครับ วันที่19นี้ เข้าใจว่าทางเสื้อแดงจะชวนกันไปชุมนุมเพื่อ บอกกับคนทั้งโลกให้รู้ว่ามันครบ3 ปีแห่งการปฏิวัติมาเนี่ย บ้านเมืองไทยย่อยยับไปแค่ไหนเพราะการปฏิวัติ การเมืองไทยประชาธิปไตยถอยหลังไปแค่ไหนเพราะการปฏิวัติ เศรษฐกิจถอยหลังไปแค่ไหนเพราะการปฏิวัติ
ใช่แล้ว
ที่สำคัญคือเงินในกระเป๋าพี่น้องหายไปเยอะแล้วเพราะการปฏิวัติใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วครับ เรานัดกัน
พี่น้องครับ พวกเราก็เพียงแต่จะไปแสดงพลังกันด้วยความสันติสุข แต่รู้สึกว่า รัฐบาลชุดนี้มีทำเนียบอยู่ข้างอยู่ที่จังหวัดปทุมธานี ติดอยู่ร้านภัตตาคารกุ้งเต้น
อ๋อ อ๋อ
เต้นมันทุกเรื่อง
อ๋อ
ยกเว้นทุกยากของประชาชนไม่เคยเต้น เต้นทุกเรื่องกับการเมืองแต่ทุกยากของประชาชน
ครับ
ปัญหาเศรษฐกิจไม่เคยเต้นช้ากว่าจะแก้อะไรกันได้ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเขาหาว่า ผมเนี่ย จะยุให้พี่น้อง ใช้ความรุนแรง โอ้นี่พี่น้องส่วนใหญ่เราเป็นผู้หญิงเป็นแม่บ้าน นะครับพวกเราเนี่ยมีแต่ต้องการความจริงให้ปรากฏ พวกเราต้องการความยุติธรรมในสังคม พวกเราต้องการคนมีฝีมือการเมืองเข้มแข็งมาแก้ปัญหาพวกเรา พวกเราไม่เห็นต้องการ ที่จะเกิดความรุนแรงอะไรเลยเราก็มองว่าทุกคนคือคนไทยด้วยกัน แต่เราตรงกันข้ามเรากลับถูกมองว่าเหมือนมันถึงไม่ใช่คนไทยอย่างนั้นนะ เพราะว่าพวกท่านอาจจะรักผมมากอยากจะให้ผมกลับบ้านมากพวกก็เลยมองว่าผมไม่พวกไม่พี่น้องไม่ใช่คนไทย ก็ผมก็คนไทยนะถึงแม้จะถูกไล่ออกมาอยู่ต่างแดนเนี่ย ผมก็อยากจะกลับแล้ว
พวกเราก็อยากให้ท่านกลับครับ
โอ้ย พี่น้องครับ ผมนี่นะ วันนี้มาอยู่ต่างประเทศ ก็มาศึกษาหาความรู้ได้หลายอย่าง ก็เลยคิดว่าจะทุกวันอังคารเนี่ย สองทุ่มครึ่ง ถึง สามทุ่มครึ่ง จะเล่าให้พี่น้องฟังผ่านรายการวิทยุ มันมีรายการอันหนึ่งที่เข้าต้องดูผ่านเว็บไซต์คือทักษิณไลฟ์ เรดิโอเนี่ยแต่ว่าสถานีวิทยุชุมชนทั้งหลายก็เอาไปถ่ายทอดต่อ ผมก็เลยอยากให้สถานีวิทยุชุมชนทั้งหลายถ่ายทอดตอนช่วง สองทุ่มครึ่ง ถึง สามทุ่มครึ่ง พี่น้องจะได้ฟังทุกวันอังคาร ผมจะเล่าสู่กันฟังว่าผมไปพบอะไรที่มันเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้อง ต่ออนาคตของคนไทยและประเทศไทย เพราะว่าระหว่างที่ เขาส่งมาเรียนหนังสือโดยไม่ตั้งใจเนี่ยนะ คือส่งมาอยู่เมืองนอกเนี่ย ก็ต้องถือโอกาสเรียนรู้เพื่อที่จะได้ไปช่วยแก้ปัญหาพี่น้องในโอกาสต่อไปถ้ามีโอกาสนะครับ ถามว่าห่วงใยพี่น้องไหมเนี่ยห่วงมากเลยและยิ่งเศรษฐกิจอย่างนี้และเห็นรัฐบาลใช้สตังค์ไม่เป็นอย่างนี้เนี่ย ใช้แล้วไม่เกิดผลเนี่ยใช้แล้วก็เกิดหนี้แน่นอนเนี่ยก็ยิ่งเป็นห่วงบ้านเมือง คราวที่แล้วในรายการวิทยุผมก็พูดไปว่ารัฐบาล ต้องใช้เงินถึง 1.4 ล้านล้านแล้วก็ขาดดุลงบประมาณประจำปีอีกเนี่ยรวมแล้ว3 ปีทำให้ขาดดุล เกินกว่า 20% ของ GDP ซึ่งมันน่ากลัวมากนะครับก็เป็นห่วงเพราะฉะนั้นเป็นห่วงว่าอนาคตประเทศจะไปทางไหนเราก็ยังไม่มีทิศทางเลยแต่ที่แน่ๆก็คือว่า รัฐบาล ก็อย่ามองประชาชนเสื้อแดง เหมือนไม่ใช่คนไทยเลย นะครับอันนี้คือสิ่งที่อยากจะเรียกร้อง นะครับแล้วก็อย่าใช้ความรุนแรง แล้วก็ไอ้กรณีที่พรก.สถานการณ์ฉุกเฉินนั่นน่ะ รัฐบาลผมเป็นคนออกเพื่อแก้ปัญหาภาคใต้ ไม่ใช่ให้มาเป็นเครื่องมือปราบปรามคนไทยด้วยกัน ไม่ให้เป็นเครื่องมือลิดรอนประชาธิปไตยของชาติ นะครับแต่วันนี้รัฐบาลนี้ตอนที่ผมออกก็ด่าแล้วด่าอีกแต่วันนี้เป็นผู้ที่ใช้อย่างพร่ำเพรื่อ แค่ตกใจได้ยินเสียงก็ออกพรก.แล้ว ตกใจว่าท่านวีระจะจัด อะไรชุมนุมเท่านั้นออกพรก.ไปแล้ว ใช้พรก.เพื่อป้องกันตัวเองมากเกินไปความจริงแล้วเขาต้องการแก้ปัญหาสถานการณ์ภาคใต้ แล้วก็ไม่ใช้พร่ำเพรื่อ เพื่อใช้แทนกฎอัยการศึก ไอ้นี่เท่ากับว่าเหมือนก็เปิดจากกฎอัยการศึกในกรุงเทพ แล้วจะไปให้ใครมาท่องเที่ยวแล้ว นะ ก็ วันนี้ต้องขอขอบคุณ ทีมสสนครพนมนำโดยคุณหมอสงฆ์นะครับ มีท่านนายอำเภอชาวลิตมีท่านไพจิตรที่เห็นหน้าอยู่มีท่านชัยวัฒน์ นะครับ แล้วก็มีว่าที่ผู้สมัครอีกหลายรายนะฮะ ก็ดูแล้วอย่างนี้ครูแก้วจะลำบากแล้วมั้งนี่
<laughs>
ก็
พี่น้องประชาชนมามากมายครับท่านนายกครับ 50,000 กว่าคนครับ
ครับ
ทุกคนคิดถึงท่านนายกรัฐมนตรีฮะก็คิดถึงบุญคุณที่มีต่อประเทศชาติทั้งมวลและก็จังหวัดนครพนมเราเจริญเพราะท่านครับไม่ว่าจะเป็นสะพานไม่ว่าจะเป็น logistic hub ไม่ว่าจะเป็น ลุ่มน้ำสงครามเยอะแยะครับพี่น้องครับท่านนายกครับเขาดีใจมากจริงๆครับ
ครับ
ทุกคน
ครับ พี่น้องครับสะพานเปิดแล้วยังเนี่ยคุณหมอ
กำลังสร้างครับกำลังสร้างครับ
สงฆ์นะ สะพานที่ผมให้งบประมาณไว้ตอนผมไปทัวร์นกขมิ้นเปิดแล้วยัง
ใช่ กำลังสร้างครับทุกคนคิดถึงบุญคุณรวมทั้งสิ่งที่สร้างไว้สมัยมาประชุมที่นครพนมเนี่ยประชุมคณะรัฐมนตรีฮะรวมทั้งเวียดนาม
ครับ